ส่วนน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักชมรมขี่ม้าของกองพันทหารม้าที่ 30 รักษาพระองค์ กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่เขาเปิดสอนเรื่องของทักษะม้าให้กับผู้ที่สนใจนะคะ เข้าไปเรียนรู้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่กองพันทหารม้าที่ 30 รักษาพระองค์ กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้นำทักษะด้านการขี่ม้าของกำลังพลที่มีค่ะ มาเผยแพร่อบรมให้กับประชาชนทั่วไปนะคะมาเรียนรู้ด้านการขี่ม้าค่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ไก่โอ้โหมาที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะ เห็นว่าที่นี่มีชมรมขี่ม้าด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ที่นี่แล้วจริงๆแล้วชมรมขี่ม้านี่มีจุดเริ่มต้นอะไรมายังไงไหมคะ
ครับสำหรับชมรมขี่ม้าก็ได้รับการก่อตั้งจากสมัยอดีตที่ผู้บังคับบัญชาระดับกองพลครับให้ความสำคัญกับการขี่ม้าและก็เล็งเห็นศักยภาพของหน่วย
คะ
ซึ่งหน่วยเป็นหน่วยทหารม้าอยู่แล้วในกองพลทหารราบนะครับแล้วก็ได้ทำการจับชมรมขี่ม้าเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนครอบครัวแล้วก็ข้าราชการในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีครับครับที่นี่ก็เปิดให้บริการตั้งแต่7 โมงเช้าครับจนถึงเวลา6 โมงเย็นครับของทุกวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดครับ
โอ้โหเปิดทุกวันด้วย
สามารถใช้บริการได้ครับ
แล้วตอนนี้นี่ม้าที่เราดูแลมีทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้ม้ามีทั้งหมดอยู่9ม้าครับที่ให้บริการอยู่ปัจจุบันครับ
ก็เรียกได้ว่าประชาชนก็มาขี่ได้เลยพร้อมเปิดทุกวัน
ได้เลยครับ เปิดทุกวันครับ
อยากขี่แล้วค่ะอยากเห็นม้าแล้วด้วย
ครับเชิญครับ
ไปค่ะ รบกวนพี่ไก่ด้วยนะคะ
ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่เชียนโอ้โหนี่หนูแต่งตัวพร้อมเลยขี่ม้าแล้วค่ะ แต่ว่าอยากรู้ถึงอุปกรณ์ในการขี่ม้าหน่อยค่ะไม่มีความรู้เลยรบกวนพี่เชียนแนะนำหน่อยค่ะ
ได้ครับ ขั้นต้นผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการขี่ม้าก่อนครับ
ค่ะ
ก็คือเริ่มจากอานครับ อานก็จะมี อานอินเดีย
ครับ
แต่ครับเลือกใช้ไปแล้วมันใช้ ก่อนครับ แล้วก็จะมีคาร์บอยนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นอานรับรองที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
หัวก็จะประกอบไปด้วย
สิ่งที่เราดู
ครับ สายบังเหียนหลักๆนะครับเราต้องรู้สายบังเหียนเพราะว่าเกี่ยวกับเราแน่นอน
ค่ะ
ในการบังคับม้าเขาเรียกขุนขี่นะครับ
ค่ะ
ผ่านไป
และที่เห็น
อันนี้เห็นก็คือเป็นเครื่อง อุปกรณ์ในการทำความสะอาดม้าก่อนที่เราจะนำม้ามาขี่เราต้องมีการประบอกและเรียกการทำความสะอาดม้าครับ
อืม ค่ะ
ฝึกสอนขี่ม้าเบื้องต้น
ค่ะ อืม
ก็คือเริ่มจากไม่เป็นเลยครับจากศูนย์ครับเหมือนกับน้องฟ้าก็จะมีคนจูงให้ครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ขี่ออกเทรลหรือว่าออกฟูเคครับก็จะพาออก
ค่ะ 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 ค่ะ
ในกองพันครับแล้วก็ถ้าเป็นเทรลที่แบบคนเยอะๆหน่อยหรือว่ามีพวกเยอะๆก็ขึ้นเขาอีโต้
ค่ะ อ๋อขึ้นเขาเลย
จะมีขึ้นเขาอีโต้ครับขึ้นเขา
ก็จะเป็นขั้นต้นขั้นสูงแล้วก็เป็นเทรลเป็นทีนี้
ครับเป็นเทรลครับ เลือดของเหียนจับที่หัวอานนี่คือหัวอานจับแล้วไม่เสียออกครับสวมไหมครับสวม ฝาท้ายม้า นั่งเบาๆโอเค โอเคเอาตรงนี้ก้อยออกโอเคคีบกดไว้ นี่ก็เหมือนกันใส่ตั้งมือ ไม่ได้ขี่ไม่ได้ตัวแขนท่อนบนแนบกับลำตัว แขนท่อนบนแขนที่ไม่เจ็บอยู่ที่เข่าขาท่อนบนอยู่ไว้ขาท่อนล่างปล่อยที่อิสระ ร่องที่ชั้นการเตือนให้มันเดินโอเคไหมเครื่องมือบังคับมามี
ค่ะค่ะ วันนี้ก็ได้รับความรู้เบื้องต้นในการขี่ม้าเยอะเลยค่ะตอนนี้ก็เริ่มที่จะคล่องแล้วคิดว่าค่ะครู
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณครูมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีให้บริการครับยินดีให้ความรู้
ค่ะ ถ้ามาปราจีนอีกมาอีกแน่นอนค่ะครู
ครับได้ครับยินดีต้อนรับครับ ครับ
หมดเวลาของรายการฟ้าพาฟินถิ่นทหารแล้วนะคะเราพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเก่งมากแป๊บ